สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์ปันทยางกูล หรือว่าใหม่ P&C ครับ ผมแข่ง Drag Racing มา 20 กว่าปีนะครับ เกือบ 30 ปี ก็ สำหรับรายการนี้ก็ไปแน่นอนฮะ แล้วรถคันที่เป็นรถหลักๆของอู่ก็จะไปร่วมแน่นอนครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีที่รยสทเข้ามารับรองรายการ การแข่งขันที่เป็นแบบ Drag Racing นะฮะ เป็นรายการแรกก็เดี๋ยวเราจะไปลอง ร่วมการแข่งขันดูนะฮะว่า รายการที่มีรยสทเข้ามารับรองเนี่ย จะตื่นเต้นสนุกแล้วก็มีกฎระเบียบที่แน่นแค่ไหน รถคันที่เราเคยเร็วที่สุดก็เป็นรถของบอยเทียนทองนะฮะเป็นรถ Space Frame วิ่งรุ่น Super Max อยู่ประมาณ 7.2 หรือ 7.3 ประมาณนี้ครับสำหรับรายการนี้ก็ เราจะส่งรถเข้าร่วม น่าจะส่งรถเข้าร่วมอยู่ประมาณสัก 2-3 คันนะฮะ ก็จะมี Super Max Pro 4 แล้วก็ Pro 6 ครับ ในงานนี้เราก็คาดหวังพอสมควรนะฮะในสำหรับ ในตำแหน่งแชมป์ของแต่ละรุ่น แต่ก็ทุกคนน่ากลัวหมด คู่แข่งก็เร็วๆทั้งนั้น เราก็เต็มที่ครับ เป็นการแข่งขันที่รยสทเข้ามารับรองการแข่งขัน Drag Racing ในครั้งแรกนะฮะ ก็ P&C เข้าร่วมแน่นอน ฝากแฟนๆ P&C Garage ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม